ฮะ แฟนพาห้องบ่ โอ้ย ยังเนี่ยถือกดถือไฟ สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขทุกคนเด้อพี่น้อง หลังจากที่บ๊อบบี้คลอดลูกนะพี่น้องไปห้องหมออิหยังก็บ่ได้ถ่ายคลิปเลย มื้อนี้บ๊อบบี้อยู่กรรมได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งได้เจ็ดวันเนาะพี่น้องบ๊อบบี้ก็โพสต์ แถวบ้านบ๊อบบี้เพิ่นอันนั้น เพิ่นอันนั้นอยู่เจ็ดวันเก้าวันแล้วก็ห้าวันห้าวันเจ็ดวันแล้วก็เก้าวันสิบเอ็ดวันสิบห้าวันเนาะพี่น้องแล้วบ๊อบบี้ได้อยู่ อาทิตย์หนึ่งเจ็ดวันเนาะ มื้อนี้บ๊อบบี้ก็สิมาเปิดกล่องของฝากจาก เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเฮาสิมาลุ้นกัน ว่ามันสิมีหยังเนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบใจพี่วันหลายๆเด้อ เพิ่นฝากมาให้ พี่วัน เพิ่นก็มีลูกน้อยนะพี่น้องเพิ่นก็เลยฝากของมาให้บ๊อบบี้ ปีใหม่เอามาให้เด้อมื้อนี้ฮะก็อัน ผู้เพิ่นนอนนะพี่น้องในทางดัง ชื่อเพิ่นพี่บันเด้อพี่น้อง ว่า สิใครเบิ่งมาดูกันว่าน่ะบ๊อบบี้ฮู้แต่ว่ามีแต่เครื่อง ปรับนุ่ม แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีอิหยังนี่ บ่แน่ใจคือกันถ้ามีถ้าเครื่องปรับนุ่มมันคือสิกล่องใหญ่แท้ ปีใหม่มาแต่เซมยามาแต่ส่งพี่จอนป้า อ่าติโต โอ้ เครื่องปรับนุ่ม โอ้อิหยังว่าเขาอึนี่วะ ของเด็ก ของเด็กเล็กน้อยพี่น้อง ป้า ยัง ยังนี่แหละ เนี่ยอาบน้ำ โอ้เป็ด เป็ดอาบน้ำ
โอ้ อันนั้นใหญ่เลยเนาะ เฮ็ดอาบน้ำ
โอ้ในแม่แนวห้องเหนียว
เออไอ้ก็ย่าดอกว่ามันสิโตมันเป็นปี
มันต้องเปลี่ยนเรื่อยๆเลย
มันบ่ให้เขาอ่อนตัว
เออ
ที่เต่าน้อง โอ้ย
ที่ร้านเพิ่นฝากมาให้
เก็บออกรถด้วยมันจะออก เป็นเห็น อืม เขาอ่อน
เออพอออกนี่เนาะ ไม่ได้ อีหยังที่สุเช็ดอันนั้นบ่
เออ
โอ้ภาษาพี่น้อง
ใช้ของปรับเนาะ
จากนี้แล้วว่าของปรับนุ่ม หรือว่าบ่มีโอ้อันนี้
เอออะไรกูว่าเต่า เป็นเพิด
เป็นเพิด อืม เออเครื่องปรับนุ่ม นี่พี่น้อง เออแต่นุ่มเป็นตาหักอีหลี
อาปู
โอ้นี่แม่ จักใส่จังใดพี่น้อง
ใส่บ่เป็นใส่มาจากนะ ใส่บ่เป็นก็ไม่ยังอัน
เครื่องปรับนุ่ม ต้องถาปีใหม่มาก วันนั้นเพราะว่าจังสิได้ปรับ อืม สายสากันมา
เออใส่ใส่
อุ้ยพออ นายเป็นนายวัน ใช้แม่จะว่าเพิ่นเพิ่น เออ
อืม
แค่บ่ได้ซื้อด้วยเนาะพี่น้องซื้อน้ำโตนึงเครื่อง การนั้นมันจะเครื่องเอฟ
ใช้ก็ฝาก
พี่วัดเนื้อผักว่าแต่ ถ้า เอียเสื้อ โอ้
ขอบใจค่ะแม่ตี
โอ้พี่น้องเอ้ยงะเอ้ยเสือมีถุงนี่ อันนี้โอ้ประมาณนี้
สุด
ขอบคุณกับใจพี่วัดได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ยที่เอ็นดู
สุดนั่น <laughs> เอ็นดูบ่ปิด
เนี่ยสิ เป็นเพิด
อย่าตรงงามๆเอง
อืมเสือมันจะตรงมา ป้าดผ้าอ้อมตัวนี้เห็นนะเบิ่งใครเบิ่งก่อนนายหนึ่ง
ไปบังลูก
เสือ อ่ะไม่แต่ อ้า เสือพี่น้องเอ้ย สุดผู้นี้ เออไม่แต่ตัวเป็นตะแพะ เออ
นี่แต่คนบ่ทันได้ใหญ่พ่อดม
คนกำลังไหนวันที่สี่มันนี่เจ้าวันที่เท่าไหร่ มาได้สิบวัน ประมาณสิบวัน
โอ้
อู้เพิร์ดเลยนี่แม่
ได้บ่ทันได้ดอกยังหน่อยอยู่ มันเป็นเพิดเด้อ
เพิร์ดสัก
เออเพิด
แม่นบ่เพิร์ดสักเห็นไหมเนาะ อืมเพิร์ดเป็นตาหักเลย สื่ออ่านะมันจะตรงอ่ะโอ้เพิร์ด ซุ้มนี้เป็นเพิร์ด บ่แม่นผ้าอ้อม
ใส่บ่ทันได้ดอกเนาะ ยังหน่อยได้ เดือนหนึ่ง
ขอบใจหลายๆเด้อ พี่วันเอ้ย เหาะแต่รุ่นแต่เครื่องว่าปีห้าก็ไปเอา นะเก็บไว้ก่อน เพิ่นนอนเพิ่นบ่ทันตื่นซ้ำกินนมแต่เช้า อันนี้เป็นอีสาน
บ่เห็นตู
อืม บ่เห็นบ่
เห็นมาฟัง
เดี๋ยวบ่ปิสิเก็บเครื่องก่อนพี่น้อง เช้ามีมีเพิ่นก็นอนเนาะพี่น้องเพิ่นจะเช็ดตาบ่ปีเอาน้ำนมใส่แล้วก็ ล้างน้ำแล้วก็เช็ดเพราะว่าเด็กน้อยมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนอยู่กัน มันถือควันไฟควันหยังเนาะ ต้องขอบคุณขอบใจเอื้อวันหลายๆเด้อพี่วันหลายๆเด้อที่ฝากของมาให้ มีมีแล้วก็เครื่องปรับนุ่มเลยพี่น้อง พูน ปรับนุ่มของมีแต่ของเราแหละพี่น้องเอ้ย บ๊อบบี้นี่ก็ของหมู่บ๊อบบี้เด้อ นี่ สาวบีเนาะพี่น้องบ้านคำหยาดข้าวเฮียดนำกันไปซื้อเต้านมมาให้ซื้อแนวอาบน้ำอันของพี่วันบ๊อบบี้บ่ทันเก็บ เครื่องปรับนุ่ม นี่ของพี่วัดเนาะ เครื่อง สาวมีมี ได้จักวันแล้วว่าวันที่ ด้วยบ่ ใช้ปานกระดูกแต่เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะ เพิ่นได้จักมื้อละวันที่สี่กันสามที่สี่ ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้า ประมาณได้สิบ กว่ามื้อนิดๆสิบเอ็ดสิบสองมื้อเนาะพี่น้อง เช้าไม่มี กินแล้วก็นอนพี่น้องเอ้ยนอนแต่เช้าแล้วก็ลุกมากินแล้วก็นอนอีก เครื่องนี่แม่สุบหมอกสุบหมอนพี่น้องเอ้ย เช้าไม่มีขี้ขลาดนอนบืดบ่ตื่น แล้วกลางคืนก็อยากสอๆจังหน่อยเด้อ สออันนั้นประมาณเก้าโมงสิบโมงเพิ่นก็จังนอน สายป่านสบายดีป่ะลุงเบิ่ง
ไม่ได้ไปแล้ว
สายป่านเป็นหยังคือไห้
ไอ้ฮะไม่ไง
ไห้หาแม่ใหญ่บ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ฝนสิตกอีกแล้วเด้อฟ้าฮ้อง มันเหมือนมาอีกแล้วพี่น้อง ท้องฟ้ามืดมากแต่ว่าในตัวจริงมันจะมืดแห้ง มันก็สีหกๆในเรื่องกำลังบ่ บ่ปีเปิกกันบ่ปีกัน บ่ปีก็ยังต้มน้ำกินอยู่เด้อพี่น้อง มันก็ดังไฟขึ้น เอาบ่ได้ป้าน้ำตก เห็นได้ยินบ่พี่น้องเสียงฟ้าฮ้อง พอออกมันขี่ใส่บางอย่างนี่เขาเด้อแช่สองอันคอยตากแต่ตัวนี้ พี่น้องเอ้ยบักม่วงบ่ปีเสียหลายแห้งแห้งบักม่วงพร้อมกิน สุกเนาะ แข็งแห้งดีเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ไป สาวมีเม ขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ที่ฝากเครื่องมาให้เอ็นดู น้องมิมี่เด้อสาวมิมี่เนาะพอเพิ่นตั้งให้ ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อแลงบ่ปีว่าสินอนนี่ก็อีกันฝนบ่ตกแห้งก็สินอนเนาะเพราะว่าบ้านบ่ปี บ้านได้คือกัน ออกลูกแล้วก็นอนอยู่นอกเรือนหั่นประมาณสามมื้อหรือว่าสองมื้อเนาะ เฮาสินอนอยู่นี่ นอน นี่เดี๋ยวเฮาก็จังสิได้เข้าเรือน แอะเลยแอะแล้ว น่ะอยู่ พี่น้องเอ้ย สินอนอยู่นี่แหละประมาณสามคืน หรือว่าสองคืนแล้วแต่นอนได้ อืมแต่แพ้ เอามิดเลยเอาสินอนนี่ประมาณ สองคืนมันจะบ่ยากเนาะ พี่น้องได้ยินบ่เสียงฝนตก ฝนตกเงียบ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  เอ๊ะอันนี้ ให้แน่แต่มันบ่ลบบ่ปีบ่อยากให้มันลบเนาะ อืม ทางนั้นก็ดังมา เดี๋ยวบ่ปีสิได้จบคลิปเด้อพี่น้องให้พาห้องแห้งนะจบคลิปเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่ปีสิอัปเดตไปเทื่อละขั้นตอนเนาะแต่ว่าโดนๆเทื่อนั่นแหละ เพราะเฮาหาก็ได้ออกจากกรรมแล้วก็ได้ถ่ายเฮาก็แข็งแรงขึ้นแน่ละ พี่น้องเอ้ย ฮะ แล่นพาห้องบ่